สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาที่ภูเก็ตโอทาววันสงกรานต์เจ้านี้เขาบอกขายมา100 ปีนี่พ่อเขาโกแฉ นี่คนนี้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็คนนี้ลูกชายนั่งกินข้าวอยู่ตรงโน้นเมียสวยมาก เมีย60กว่าอย่างกับ28แล้วก็นี่ลูกชายเขาก็มี4 สาขา แล้วเนี่ยก็คือมีต้นโพที่ใครๆมาเนี่ยต้องกิน อันนี้เขาเป็นแบบต้มยำ โอ้โหแซ่บมาก และนี่คือโอเอ๋ว ถ้าไม่กินเถอะว่ามาไม่ถึงภูเก็ตเนี่ยตัวสัญลักษณ์ของเขาแบบมาภูเก็ตทั้งทีไม่กินหมี่ต้นโพได้ยังไง นี่ไงแม่เลยต้องมากิน อร่อยมาก โอ้ยแซ่บ คุณผู้ชมอร่อยมาก เขามี4 สาขาสมกับฉายาที่ว่าใครไม่มาแล้วไม่กินไม่ได้ไง คืออร่อยมากอ่ะ อร่อยมาก คือน้ำซุปเขาอะ คือมันถูกใจแม่แม่ชอบกินแซ่บๆไง สุดยอดเลยอ่ะสมควร นางได้มิชลินแล้วนี่ได้หรือยังเดี๋ยวถามว่าได้มิชลินหรือยัง ไปเมนูให้เยอะมาก เป็นร้อยเมนูเลย แล้วไม่แพงไง หลักสิบหลักร้อย เนี่ยต้มยำข้าวอร่อย ต้มยำทะเลเลยอ่ะคุณผู้ชม กุ้งสดมากอร่อยมากเลย สุดยอด ต้มยำอร่อยมาก แซ่บมากถูกใจแม่ แล้วมันร้อนไงมันถูกใจแม่ไงเดี๋ยวดูปลาหมึกเขาว่าเหม็นคาวไหม ปกติแม่ไม่กินปลาหมึกนะ อุ้ยอร่อย อุ้ยอร่อยมาก นี่นะเขาถึงมีสี่สาขา ขายมาเป็น100 ปีอ่ะ มาแล้วต้องมากินพี่อร่อยมาก ได้มิชลินหรือยังอ่ะ มิชลินตั้งข้าวพี่ ได้แล้วใช่ไหม สมกับที่ได้มิชลินนะพี่เพราะมันอร่อยจริงๆ อันนี้แห้งใช่ไหม
มีพริกด้วยนะคะแต่ชอบทานเผ็ด
เดี๋ยวกินแบบ original ก่อน อ๋อเขาจะมีไข่ใส่มาอย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ย ไข่ดิบ เดี๋ยวคลุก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  อร่อยมาก คุณรู้ไหม อร่อยมากอ่ะ อร่อยจริงๆคุณผู้ชมอร่อยจริงๆขนาดแม่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ นี่อร่อยมาก
แต่ว่าอันนี้มันจะ
ยังไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วอ่ะ
เครื่องเคียงกับหัวหอม
กินแบบนี้เหรอ
ค่ะมันจะหวาน มันจะหวาน
อันนี้เขาแถมฟรี แต่อันนี้ต้องเสียตังค์นะถุงละ12 บาทอันนี้โอเอ๋ว ลองกินกับหัวหอมดูคุณผู้ชม เขาบอกกินแล้วมันจะหวานอร่อย อืม อืม อืมอร่อย อืม หนูกินได้นะเนี่ยลูกลองชิมดูมันเป็นอาหารทะเลหมด ไม่มีหมู ไว้อร่อย พริกหลุด อร่อยมากอร่อยมาก ไม่ต้องเติมอะไรก็อร่อยเลยแล้วก็กิน กับหอมแดงนี่อร่อย เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย หวาน ไม่กินตั้งหน่อยอ่ะลูกรัก นิดนึง น้ำนิดนึง มาทั้งทีแล้วต้องชิมลูกไม่งั้นมาไม่ถึงภูเก็ต อืม อืม อร่อยมาก กินกับหอมแดงเนี่ยอร่อยมากมันหวาน ร้านเขาขายดีมากมี4 สาขา ขายมา100 ปีแล้วนี่พ่อเขาตายไปแล้วนี่คนปัจจุบันนั้นลูกชายเขาขายอีกสาขาหนึ่ง โอเอ๋ว เขาบอกว่าโอเอ๋วเนี่ยมันทำมาจากกล้วยน้ำว้านะ มันเป็นวุ้นนะแต่ทำมาจากกล้วยน้ำว้า แล้วเขาก็จะใส่ถั่วแดงแล้วก็ใส่แตงโม เอาแพนไปข้างนอกนิดนึงให้คนผู้ชมได้เห็นบรรยากาศของโอทาวตรงร้านใกล้ๆหมีต้นโพ ให้ดูบรรยากาศวันสงกรานต์ ที่ภูเก็ต เอาถ้วยมาจากอันนี้ให้หนู เพราะว่าแม่กินเยอะไง นี่คุณผู้ชมเนี่ยโอเอ๋วเนี่ย ทำจากกล้วยน้ำว้ามันจะคล้ายๆวุ้นน่ะ แล้วมีถั่วแดงต้ม ต่างจังหวัดเขาก็จะขึ้นรถสองแถวแหละ แล้วก็มีกองอะไรเล่นสนุกสนานกัน ขึ้นรถสองแถวแล้วก็แล่นไปตามท้องถนนอันนี้โอทาวน์นะครับเมืองเก่า เอาเอวมาหน่อย เทรวมไปเลยลูก เทรวมไปเลยมันจะได้กลมกล่อมเนี่ยเทรวม จะได้สดชื่นโอเอ๋วทำจากกล้วยน้ำว้า เป็นวุ้นนะแต่ทำจากกล้วยน้ำว้า มากินปั่น โอ้ย เสียดายแต่กล้องไม่ยอมกิน เนี่ยอร่อยนะ เส้นก็หนึบหนึบอร่อยมาก เว้ยปิวหมด เนี่ยนะคุณผู้ชมดูเนี่ย เส้นก็เหมือนกับเส้นอูด้งอ่ะ เส้นเขาจะเหนียวหนึบ เส้นเขาจะหนึบหนึบ มีต้นโพ เนี่ย ชาไทยไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยมหาสงกรานต์ 2568 ค่ะ 500 ไม่ขาย ขาย 100 เดียว ชงได้ 10 ซอง 10 แก้ว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ บำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงหัวใจ บำรุงผิว สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้สลิมดริงก์เลมอนเบอร์รี่ชามะนาว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยมหาสงกรานต์ 2568 นะคะ 500 ไม่ขาย ขายแค่ 100 เดียวค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา สนใจโทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อินบ็อกซ์มาก็ได้นะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา อันนี้ก็คือสลิมดริงก์ไฟเบอร์เบอร์รี่ สกัดจากสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ แบล็คเบอรี่ค่ะ กล่องหนึ่งมี 10 ซอง ชงได้ 10 แก้ว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ มอบให้คุณผู้ชมเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยมหาสงกรานต์ 2568 500 ไม่ขาย ขาย 100 เดียว สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อ่ะ